นั่นแน่มาแล้วค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ในรถ
อยู่ใน อยู่ในรถ
แล้ววันนี้เราจะมาเปิดเผย เคล็ดลับความลับของพื้นที่ปลอดภัยภายในรถ เพราะว่าทำไมเราถึงถอดแมสกัน
จริง ได
อีกสามร้อยเม้ตรใช้ช่องทางที่สองจากซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้ายและอยู่บนถนน
ใช่ไหมคะ ทำไมมันถึงมั่นใจขนาดนั้นได้
นั่นน่ะสิปัญหา
วิภาวดีรัง
แปลว่าเรา
ส่วนใหญ่เกิดจากอะไรนะในรถเนี่ย กลิ่นอับในรถ
ค่ะ
กลิ่นลูกชิ้น กลิ่นทุเรียน
อ่าฮะ
อ่า
กลิ่นแหนม <laughs> ที่เพิ่งทานมาเมื่อสักครู่นี้เลย
แล้วก็ฝุ่นละอองต่างๆใช่ไหมที่เราเวลาเราเปิดประตูเปิดอะไรเงี้ยมันก็จะมีฝุ่นละอองเข้ามา
อ่าฮะ
และขณะเดียวกันเราก็
ใช้ช่องทางที่สองจากซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้ายและอยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตแล้วใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดกำแพงเพชรสอง
มีปัญหาเรื่องมลภาวะเรื่องของไวรัสด้วยนะครับ จ้า เขากำลังอัดคลิปอยู่
มีคนมีบุคคลที่สามบอกเส้นทางในการเดินทางอยู่
นะครับ เราก็จะสร้างพื้นที่ปลอดภัยในรถได้นะครับ ด้วยขั้นตอนง่าย ๆ ขั้นตอนเดียว ดับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์
ใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดกำแพงเพชรสอง
ฆ่าเชื้อไวรัสต่างๆ แล้วก็อบโอโซนไปในรถได้นะครับ ด้วยเครื่องเครื่องเดียว เครื่องไหนเอ่ย
แน่
อีกสี่ร้อยเมตร ชิดซ้ายตามป้ายบอกทางกำแพงเพชรสอง
Space Air F หนึ่งเดี๋ยวนะ <laughs> จะเป็นยังไง อ่า
นี
น้องน้อง Space Air F1 นะคะ
่
จะเป็นเพื่อนคู่กายของเราในรถนี้ตั้งแต่เราเดินทางออกจากบ้านนะคะ จนถึงที่หมายคุณจะเดินทางแบบกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่นะคะ น้องก็จะเป็นเพื่อนเราตลอดทางที่เราสตาร์ทรถนะคะ
อ่า
เราบอกว่าพอเราสตาร์ทรถปุ๊บเราก็กดปุ่มเลย
ออกจากบ้าน
ซ้าย
ค่ะ อ่าเนี่ยค่ะ คือปุ่มนี้นะคะจะบอกว่าเขาจะมีปุ่มทำงานก็คืออยู่สองด้านนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นอ่านี่ค่ะ เราจะเห็นว่าเขาจะว่า air purify นะคะอีกปุ่มหนึ่งก็จะเป็น
ขับต่อไปบนกำแพงเพชรสองอีกสี่กิโลเมตร
active oxygen ปุ่มเนี้ยเราก็จะคือใช้ในการสร้างออกซิเจนให้กับตัวเรานะคะฟอกอากาศดีๆนั่นเองนะคะ อีกปุ่มด้านนี้ก็จะเป็นสามารถเป็นปุ่มที่โอโซนได้ด้วย ดังนั้นเครื่องนี้ไม่ใช่แค่แบบใช้ในการจัดการฟอกอากาศนะคะ หรือว่าอบโอโซนแต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบ 3 in 1 ให้กับเราเลย ดังนั้นเนี่ยถามว่าเครื่องเนี้ยต้องบอกว่าเนี่ยค่ะพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกนะคะ เคลื่อนย้ายออกจากรถก็ได้ใช่แล้วก็น้ำหนักเบามากค่ะ
เล็กกระทัดรัด
จริง ๆ น้ำหนักคือเท่าไหร่ 220 กรัม สามารถถือออกไปนอกรถก็ได้ด้วย เพราะอะไรเขามีสายเสียบได้สองแบบนะคะคืออันนี้เป็นสายเสียบที่ในรถใช้ได้ อีกสายหนึ่งเขาจะมีเสียบใช้ไฟในบ้านได้ จริงๆถามว่าจำเป็นต้องในบ้านอย่างเดียวไหม ไม่ใช่ค่ะ ทุกที่ที่คุณสามารถเสียบปลั๊กบ้านได้นั่นเอง ดังนั้นเนี่ย โอเคเลย จะบอกว่าเราเอ่อใช้ F1 เนี่ย เหมือนเป็น
ก็
อุปกรณ์พกพา
ทำให้ ห้องโดยสารในรถเป็นไงครับ เป็นพื้นที่ปลอดภัย
โอ้ ปลอดเชื้อด้วย
นะครับ ปลอดภัยจากกลิ่นอับชื้นด้วย
ใช่ค่ะ
ปลอดภัยจากเชื้อแบคทีเรียเชื้อราต่างๆ ได้ด้วยนะครับ ก็มีอะไรก็ติดต่อหากันนะครับ ผมจากพวกเรานะครับตัวจริงเสียงจริงของจริงนะครับติด
คุณวุฒิชัย
ครับติดตามผมได้ทาง Facebook นะครับ ก็ search หาคนอิสระนะครับ คนอิสระวุฒิชัยหัวใจอิสระนะครับ
ค่ะแล้วก็ธนชานะคะ
ครับผม
ของเราจะเอ่อบางพื้นที่เราอาจจะ on onsite ไปหาเพื่อนๆ หรือว่าผู้ใช้บริการของ Space Air ตั้งแต่ FO นะคะ F1 F2 F3 นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ
เบอร์โทร
เบอร์โทร 0 8 1 6 1 4 4 5 9 7 นะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งติดต่อคุณวุฒิชัยได้เลยนะคะ 0 6 1
เจ็ดแปดเก้าสองหก
6 1 9 ติดต่อมาได้ตลอดเวลานะคะ
หนึ่งเก้าครับ นะครับ ติดต่อมาได้ตลอดเวลานะครับ ขอจงมีชีวิตที่สุขสงบ มีสตังค์มั่งคั่งร่ำรวย
มั่งคั่งร่ำรว
ไปก่อนนะคร
ย เจอักันค่ะ
บ